เอ่อวันนี้วันเกิดคณินครับผม วันนี้เราจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ดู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 เค้กดูเค้ก อืมเป็นไง
ลูกยายอ้อยยายอ้อยยายอ้อยหอยเบลเลอร์
นี่
รู้จักปะรู้จักปะ
อืมรู้จักป่ะ ซื้อมาจากโลตัสประจันตคาม
ตอนนี้เราเพิ่งไปกินเบียร์ไปกินข้าวกลับมา
ครับผม
แล้ว
เราจะไปเซอร์ไพรส์เราจะไปเคาะบ้าน
ไปเคาะตึ้ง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 เลย
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขับรถอยู่
เฮ้ยสาวไอ้เหี้ย
ไหนสาว
นั่นไง
ไอ้สัตว์ตลก
เฮ้ยจุดจุดไฟแช็กก่อนดิ
ไหนอะไฟแช็กอะ
ไม่มี
ไอ้สัตว์
ต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายก่อน ไอ้ เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทางโค้งไอ้สัตว์
ทางโค้งทางโค้งเหรอ
จุดจุดจุด
เดี๋ยวเฮ้ยจอดตรงนี้ก่อนจอดจุดก่อน
จอด
ลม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 
บ้านมันนี่
ลมลม ตอนนี้พวกมันเรียกแล้วไอ้สัตว์จอดก่อน
ไปถึงเคาะเลยนะ ตึ้ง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 ให้แม่งงงแดดเลย
ไอ้ดำ เรียกพ่อแม่งเลย
เร็วๆไอ้เหี้ย
แหมไอ้สัตว์
มึงนี่โง่จริงแทนที่จะเอาเทียนดอกอีกดอกหนึ่ง
เอาแล้วข้างในกูจุดไงวะ
ไอ้ควาย มึงไม่จุดข้างในก่อนไอ้เหี้ย เร็วๆหรือเทียนมันไหม้หมดไอ้สัตว์
โอ้ โอ้โอ้โอ้ร้อนไอ้เหี้ย
ปีนี้ก็ครบสิบเก้าปีของน้องเอ็กซ์นะครับ
อืม
ยังเด็กน้อยอยู่เลยยังอายุสิบเก้าอยู่เลย
ตัวยังกระควายครับ
เออไอ้เหี้ย
พิธีกรไม่หล่อพิธีกรเป็นสิว
เดี๋ยวลงไปถึงเอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมมันเปิดประตูบ้านอ่ะ ลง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 
ลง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 
มีเรื่องก็เลยเดินเข้าไปในบ้านไม่รู้เข้าไปทำไม
อ่า เดดูโยเอ้ยเอ้ย Happy birthday to you เอ้ยเอ้ย Happy birthday Happy birthday to you เอ้ยเอ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เพื่อนที่ว่าเก็บผม
Birthday to you
น้ำตาจะไหล
ใจซ้ำอยู่
อย่าเป่าแต่หน้ากูนะ
เป่าดิตั้งอธิษฐานก่อนโอ้
แหม
ไม่ให้ดูดไอ้สัตว์จะดูด
ไม่ทักอ่ะ
โอเคโอเคจบแค่นี้โอเค
จำไว้ดีๆ
จำไว้
จำหน้าเค้กไว้นะ
นี่ฮะ
จำหน้าเค้กนะครับ
มิกกี้เมาส์ อ้าวได้ถ่ายรูปคู่ก่อนถ่ายรูปคู่ก่อนถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
เอ้ย
ถ่ายคลิปเหรอ
นี่นี่
เอาไปคลิปเหรอ
เออเนี่ยปล่อยเลยปล่อยเลย
กดยังกดยังไงแป๊บนึง
นี่แหละ
กดยัง
ไม่ต้องกดหรอก
อ๋อไม่ต้องกดเหรอ
หนึ่ง สอง
อาบน้ำ
เอ้ยเฮ้ยถ่ายมาดิถ่ายมาดิเอ้ย
ตาขาวเหี่ยว
เฮ้ยหน้าเละหน้าเละ
เข้าตา
เขาเข้าไปเอาช้อนมาไม่แดกกัน
เอาไม่เด็กอ่ะ
เฮ้ยเอาน้ำ
เขาเข้าไปเอาช้อนเขาเข้าไปเอาช้อนมาทำไม
เอาดิ
เอานี่นี่นี่
นี่
นี่
กูไม่แล้วมึงดูเสื้อกูกลับบ้านไปแม่กูด่า มึงไปทำอะไรมาอีกอะ
เฮ้ยเอ็กซ์ยังไม่ได้กินเลยนะเว้ย
กูกูตา กูตาเข้าไปเอาช้อนมาไอ้เหี้ย
เอาพี่ยังไม่ได้กินเลยครับพี่ครับ
ไอ้ตายเหี้ยตาแดงเลยสัตว์
ร้องไห้เลย แม่ไม่ใช่ว่าซึ้งนะเจ๊เขาตายอ่ะ ไอ้เอ็กซ์นี่แดกแดกยังไม่
โอ้ยเหี้ย
เจ๊บอกกูไม่ได้ตื่นเลยกูกินกูนอนดีกว่า
พอพอพอถ่ายแค่นี้แหละ